มาโชว์ทำรูบิกดอกไม้นะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่บิดตรงกลางไปคุณจะเลือกด้านสีอะไรก็ได้นะครับ สีเขียวสีอะไรก็ได้นะครับ เรื่องของคุณ ผมจะใช้สีฟ้าดูนะครับ ดี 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 นี่ครับก็จะได้รูปมาแล้วนี่ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่ แล้วต่อไปเราก็จะเอากลับแบบเดิมครับ วิธีเอากลับก็ง่ายๆมากครับ ก็แค่แกะ แกะอันนี้ออกมาก่อนนะครับ แกะนี้ออกมาครับ แล้วก็แกะนี้ออกมา ต้องเป็นโรบิกแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะแกะได้ นี่ครับ นี่ ถอดออกมา นี่ครับ ถอดออกมาครบ แล้วผมก็เล่น นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใหม่กันเลยครับ นี่ ใส่ตรงล็อกมันนะครับ นี่ ใส่ตรงล็อกมันเลย นี่ ใส่ตรงล็อกมัน นี่ครับ ครับ ใส่ตรงล็อกมันไปเลย ดูนะครับ นี่ ดูนะครับ ดูนี่ ขึ้น ปัด ลง ปัด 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 แล้วเนี่ยครับ ขึ้น ปัด ลง ปัด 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 นี่ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ